นี่ ตอนนี้ยอดอยู่ให้22คนนะทำยอดหน่อยนะ
ทนไม่ไหวแล้วแม่งเขาคุยกันเพราะพวกมึงกูไม่รู้ที่อะไรเลย
เฮ้ยยังไงวันนี้เอาหัดเข้าก่อนนะหัดอะ เอาหัดเข้าก่อน
ออกคนสุดท้ายเลยอ่ะ
ไอ้นี่มันไม่ยอมมา
มึงรีบซื้อนะ
ไม่ยอมตอบ
เข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วเมื่อคืนเข้ามาแล้วหมอ เข้าห้องแล้ว
ไอ้นี่มันออกไป
แชร์
แล้วมีทายแล้ว
แล้วว่าใครหาย
ประชาสัมพันธ์
บ้าหาอะไรมันวะ
ไอ้นี่ ไอ้เหี้ยนัด8 โมงกูนัด7 โมงบอก8 โมง บอกไปหน้าบ้านมึงไม่มีใครอยู่เลยสักคน
ไอ้กูไป8 โมงก็ยังไม่มีใครอยู่หน้าบ้าน
ไม่ลืมไปว่าวันอาทิตย์เนี่ยเขาประกอบการมากิจตอนเราลืมไป
เนี่ยพิบัติพาแม่
หาพยานเลยหาพยาน
ไลน์ส่งไปแล้ว
นี่เห็นไหมนี่เป๊ะเลยเห็นไหม เนี่ย แล้วส่งช้าได้ไงเนี่ยพวกเราแอปเปิลส่งแล้วอ่ะเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นไหม
ไอ้ของกูชมพู่ไว้ช้าหน่อย
ดูแล้ว8 9 ลาย
ได้แล้ว
โอ้ยนี่อันนี้ส่งไปเพิ่มหมาแหงน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เฮ้ยวันนี้ยังไงเอาหัดเข้านะหมอนะลากมันหน่อยแล้วเดี๋ยว ถ้ามันไม่ยอมนะให้หมึกใช้กฎหมาย บังคับแม่ไอ้หัด ไม่ยอมเข้า
เซ็นได้คสชเซ็นได้
หมึกเอาบังคับมันหน่อยแม่จริงๆวะ
อันนี้ส่งลูก
ใครมีไลน์เข้าแล้วนั่นเนี่ย
นี่ตอนนี้งานเขานะคือต้องไปดูร้านสาวๆที่เถียงกันอยู่ว่าสาวบริสุทธิ์ไหมเดี๋ยวเขารับหน้าที่ไป คืนนี้ไงให้เคลียร์นะ
ไอ้แล้วทำไมมันเป็นสามสาว
ก็นั่นน่ะสิ ก็ผมบอกว่าผม
ใครโทร
อยู่ตรงนั้นไงผมก็เอ๊ะมันไม่มีนี่หว่าแล้วก็ไปวนดูสองรอบก็ไม่มีนี่หว่า
ไปแล้วเห็น
สาวเดียว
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 สาวคาราโอเกะ
ในไลน์เห็นกับปักธงไว้
เห็น
อ๋อทรงนี่สุดสิเนี่ยไม่ใช่ทรงเนี่ย
เขาละนี่แหละนี่แหละหมอทรงนี่แหละ
ผมก็ว่าใครว่าหมอทรงไอ้รุ่นเรามีหมอใครวะ
หมอทรง
ไอ้ทรง
หมอทรง
นึกว่าทรงไอ้แถวพล
กลัวจะปนกันนะยังใส่แท่โง่อีกนะ
ไม่
หมอทรงแท่โง่ด้วย
ตายเป็นทรงนะ
ทรงปากน้ำไง
ไปเราเล่นเฟซบุ๊กเราใช้ชื่อนี้ไง
ถ่ายจังเลยนะมึงอ่ะ
อันนี้วิดีโอ
เขาด่ากูเลย
ไอ้เรานึกว่าไอ้ทรงคน
ถ่ายไปผมครับ
เราพยายามรอมองหน้าก็ไม่คุ้นตาเล็ก
เฮ้ย
มันก็เราก็เปิดตัว
ไม่เล่นไลน์มีใช่ไหม
ไอ้นี่เข้าอยู่แล้วไงเข้าอย่าง
ใช้ชื่อไม่มี
มารู้ในแพดอะ
ไม่มี เข้าเลยเข้าเลยเพื่อน ตอนนี้22คนเอง
เข้าไปยัง
ยัง
แล้วมัน
ไม่ถ้าเห็นต้องมีไม่มี
หมอมี21มันหายไปไหนคนอ่ะ
ไอ้เพิ่มสินหายไปหมอบอกเพิ่มสินหาย
ได้นะ
เพิ่มเลยเพิ่มเลย
อยู่เพิ่มหมาแหงอยู่กรกฎา
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าพี่บ่ายเข้าส้มฟ้าไป เข้าส้มฟ้า
โอ้ทนไม่ได้แล้ว
นี่ไงใส่เสื้อเนี่ยออกโซนแล้วออกโซนแล้วส้มฟ้าใช่
เยอะๆหน่อย
บอกลูกชายกูจะซื้อเลยป้ากรกฎาป้าก็ได้ป้าจะซื้อทำไม
แล้วกรกฎานะป้าซื้อป้าก็ไม่ได้ใช้อีกลูกล่อไปอีก คอยดูฮะ
ซื้อแม่งเองเลย 3,900 เนี่ยแค่3,900
คุยถามหลานกู3,900มีไหมแอปเปิล
ไม่ถึงด้วยดิร้านขายไม่ถึงด้วยดิ
นี่อะไรนะ แอปเปิลของหมอเขา กำลังโฆษณาในโทรทัศน์อ่ะ
อยู่ในไหนอยู่ใน
ไม่ ตัวนี้ตัวอะไร พอเพียงเพิ่งเริ่มต้นตัวเริ่มต้น ไม่แพง
ตัวมันนะ
มันทำระดับพื้นล่างขึ้นมาแบบไต่ขึ้นมา เอแอปเปิลเท่าไหร่ที่โฆษณาอยู่โทรทัศน์อ่ะไม่แพงเนี่ยนะ
แต่เยอะมากรุ่นโอ้มันเยอะ
เยอะแอปเปิลไม่แพงนะ